ฮัลโหลฮัลโหลเจอกันอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกันที่ค่าย PG อีกแล้ววันนี้น้องหอมจะมาเล่นเกมโชว์ดาวค่ะทุกคนของค่าย PG มาไม่พูดพร่ำพำเพลงนะจ๊ะ ไปเล่นกันเลย ใครเข้ามาเลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ มาเลยมาเล่นกันเลย ไป มาขอย่อน้องหอมลงนิดนึงนะคะ ขอย่อน้องหอมลงก่อนนิดนึงนะคะ ไปเข้าเกมกันเลย เวลาที่น้องหอมอัดตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะคะพี่ๆดูสิว่าเกมมันจะเข้าจริงหรือเปล่า เขาบอกว่าเกมมันมาจริงวะมันมาหรือเปล่าไปเริ่มกันเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ขออนุญาตเปิดเสียงเพลงก่อน มา วันนี้น้องหอมมีทุนมาอยู่ที่18,000นะคะ มีทุนมาอยู่ที่18,000นะจ๊ะพี่ๆจ๋า มีทุนมาอยู่ที่18,000ขอเล่น bet สูงหน่อยนะคะ วันนี้ขอไล่ที่ bet 10ก่อนนะคะทุกคนดูว่ามันจะเข้าจริงหรือเปล่า มา หมุนเลยวันนี้โชว์ดาวมาหรือเปล่า มาหรือเปล่าน้องหอมเล่นให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะพี่ๆไม่แนะนำให้เล่นตามนะคะ มาดูกันเลยไหลดีหรือเปล่า ไปต่อเลยค่ะ ไหลดีหรือเปล่า combo เกมนี้เขาจะมาดีไหมพี่อยากรู้เหมือนกันนะ เพราะว่าน้องหอมก็ยังไม่เคยเล่นเกมนี้เหมือนกัน มีพี่ๆแนะนำมาว่าเกมโชว์ดาวนะเข้าดีนะ ลองไปเล่นดูได้นะน้องหนูก็มาจัดเลยค่ะเจมานะคะ อันนี้อยู่ที่ bet 10อยู่นะ คูนี่ค่ะ สวยอยู่นะไหลดีนะคะ combo เกมนี้น่าจะไหลดีไหม เคมา นี่ อันนี้หมุนนอกอยู่นะจ๊ะ เอาอีกไหลต่ออีกจ้า เฮ้ย คิวมานะจ๊ะ ไหลอะไรต่อมาจ๊ะ โอ้ยปืนนะ เดี๋ยวหนูน้องหอมจะขอหมุนดูก่อนนะคะว่า ไหลนอกดีไหมไหล free spin ดีไหมเดี๋ยวเขาเล่นให้ดูเลย ว่าได้หรือเสียมีเงินอยู่18,000เราจะได้กลับไปเท่าไหร่กันค่ะ เดี๋ยวจะขอไล่ bet ขึ้นสูงๆนะคะ free game ไม่เข้านะ ขอที่ bet 20 บาทก่อนละกันไปดู free game จะเข้าหรือเปล่าโชว์ดาว อะไรยังไงคะ ยังไม่มานะจ๊ะ ไอ ยังไม่ลงยังไม่ลงก็ยังไม่ลง ยังนิ่งอยู่นะ ยังนิ่งอยู่นะ นางยังนิ่งอยู่นะจ๊ะ นะ ไอ้หุย free game free game มาไหม free game มาไหมโอ้ อุ้ยลุ้นลุ้นอุ้ย มีลุ้นจังหวะนี้มีลุ้นอ่ะเอ้ยไม่มาแต่หุงเข้านักเต็มหน้ากระดาน มีลุ้นอีกไหมเฮ้ย ลุ้นอีกไหมจ๊ะ ลุ้นอีกไหมเฮ้ยยังไม่ลงนะมาแล้ว2ตัว มีลุ้นนะ ลุ้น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 เลย อ่ะเดี๋ยวขอลอง auto ดูบ้างว่าเข้าดีไหม ขอลอง auto สัก30นะคะเปิด โบไปเลย มาหรือเปล่า ยังนิ่งอยู่นะ เอ้า เปิดโบนี้เปิดโบทำไมมันไหล ยังนิ่งๆอยู่ จังหวะนี้ต้องมาแล้วนะ อ้าวสงสัย bet 20จะไม่ work พี่ free game ยังไม่ลงเลยนะ ยังไงอะจังหวะนี้มันต้องลงได้แล้วนะเธอ ไอ้เจมา ไอ้อะไรมาล่ะ โอ้โหนิ่งอยู่นะ เกลือปะเนี่ยโอ้ยเอมายังจ่ายน้อยอยู่นะทุกคนยังไม่ค่อยเท่าไหร่ยังจ่ายน้อยอยู่นะ ยังจ่ายน้อยอยู่ Free game ยังไม่ค่อยลงเลย เธอเกลือเหมือนสาวทำหรือเปล่าไอ้จังหวะนี้หน้านี้สวย เฮ้ยมีลุ้นนะ free game ลงมาน้อยมาก นี่ปืนเต็มแถวไปเลยจ้า อะไร อะไรมาต่ออะไรมาต่อ นิ่งไปนะนิ่งไปนะ เอานิ่งถ้ารอบนี้ไม่เข้าเราขอซื้อ free spin ดูหน่อยละกันเข้าดีไหม นิ่งอยู่จ้ะแม่อะไรกันคิวมาเอา อะไรไหลต่อโอ้ยอะไรไหลต่อลงมา เอาสิ หรือว่าเวลานี้มันอาจจะยังไม่มาพี่ๆเวลาเที่ยงอาจจะยังไหลไม่ดีเราต้องมาแก้มือกลางคืนไอ้ปืนมา คูณเลยจ้า ยังน้อยอยู่นะ bet ถือว่า bet 20ยังคูณน้อยอยู่60 บาท ไอ ยังไงนางยังนิ่งอยู่นะ นางยังไม่แจกนะเวลานี้ นางนิ่งมาก อะไรจ๊ะ เอาเหลืออีก4ตาสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะลองซื้อ free spin ดูนะว่ามันเข้าจริงไหม อะไรยังไง อะไรยังไงจ๊ะ อ้าวปืนมา อู้ไหลต่อเลยจ้าจังหวะนี้มันต้องมาแล้วปะ รอนานแล้วนะ จังหวะนี้ต้องไหลยาวได้แล้วนะ มันต้องไหลยาวได้แล้วนะเธอ เอ้ย หมุนนอกไม่ค่อยเข้า เข้าไม่ค่อยเยอะนะ หมุนนอกยังไม่ค่อยเข้านะ โชดาหมุนนอกยังไม่ค่อยเข้านะล้างหน้ากระดานหนึ่งรอบไปเลยจ้ะ ขอซื้อเลยละกัน ขอลองซื้อดูหน่อย ทุน1,500นะว่า free spin จะได้เท่าไหร่มาเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อ ไอ้ เป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อว่าได้ทุนคืนไหมจังหวะนี้ คูณสูงสุด32นะ มาหมุนแรก หมุนแรกก็ฟาวไปแล้วจ้า ยังไงอะ มันต้องแบบไหลยาวได้แล้วนะ มันนิ่งมาก บอกเลยว่านิ่งมากเกมนี้อ้าว ไหลต่อมา อะไรลงมาต่อ ไหลต่อ ไหลต่อ อ้าวเหลืออีก5หมุน อะไร อุ้ย มีลุ้น มีลุ้นนะ เฮ้ย ใจไม่ดีแล้วนะ ใจไม่ดีแล้วนะอีก3หมุนยังได้80 บาทอยู่เลย ใจไม่ดีแล้วนะ อะไรยังไงอะ เอา โอ้ น้องหมวก มา เอ้ย เคมาดิ โอ้โห672 บาท เอาไหลต่ออีก ขออีกหน่อยนึง เอาอีกยังไม่ได้ทุนคืนเลยแม่มึงเอ้ย ได้แค่นี้เอง โอ้โห912 บาท หอมจะร้อง หอมลงทุนไป1,500 เหลือหมุนสุดท้ายแล้วว่า หมุนสุดท้ายแล้วไม่ได้อะไรเลยทุกคน ใน992 บาทนะขาดทุนยับเลยจ้า ยังจ่ายน้อยอยู่นะขอลดเบ็ดดีกว่า ถ้านางยังจ่ายน้อยอยู่ขอลดเบ็ดละกัน นางยังให้น้อยอยู่นะ ขอลองดูนอกหมุนนอกดูบ้าง เอา นิ่งอยู่นะ ฟรีดาวอาจจะเกมโชว์ดาวอาจจะไม่เข้าเวลานี้ก็ได้เนอะเดี๋ยวเราต้องมาแก้มือกันใหม่พี่ๆ เอาช้าเอาเอมาอะ คูณลงมาต่อเลยจ้ะ มันต้องไหลยาวได้แล้วนะ มันต้องไหลยาวได้แล้วนะ มันยังนิ่งอยู่นะ มันนิ่งนะมันนิ่งมากนะ เอาอีปืนมาแต่ยังมาไม่สะใจหอมเลยอ่ะมาน้อยมากเอมาโอ้โหจังหวะนี้โอ้โหนี่ลงมาต่อสิจ้า เอาอีก ขอไหลยาวๆอีกได้ไหม ยังนี่อยู่โอ้ยมาน้อยแต่มานะ เอา ยังนิ่งอยู่ เหมือนจะขาดทุนนะวันนี้เหมือนเราจะขาดทุนนะดูจากสถานการณ์ข้างหน้าแล้ว อาจจะไปต่อไม่ได้จริงๆเพราะว่านางไม่แจกเลยแม่ นางไม่แจกอะไรฉันเลย นิ่งมาก ใครอยากให้เล่นเกมไหนก็เม้นมาได้นะจ๊ะเล่นให้ดูเลยว่าเกลือไหม ไอ้ก็ยังน้อยอยู่ยังไม่เท่าไหร่นะเกมนี้ เวลานี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ยังถือว่าน้อยอยู่หอมขาดทุนไปประมาณ1,000 กว่าบาทแม่ เพราะเรามีมา18,000เราขาดทุนจะสาว ลองซื้อ free spin bet 10 บาทดูหน่อยละกันคิวมา ไหลๆต่อ มาน้อยอ่ะมาน้อยอยู่นะจังวันนี้ได้อยู่ เอ้า มาดิมาดิ เดี๋ยวถ้าอันนี้ไหลดีขอซื้อ free spin ดูว่าเข้าจริงไหม มันจะเข้าไหม bet 10 บาท free spin น่ะ มันต้องลอง อันนี้ได้อยู่259 บาททุกคน แต่หอมขาดทุนไปกับเกมนี้มากๆ ขอซื้อ free spin หน่อยละกัน bet 10 บาท ทุน750จะได้เท่าไหร่ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะ เป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อ จังหวะนี้มันต้องมาแล้วนะ ฉันจะร้องแล้วว่า10หมุน ไปดูที่หมุนแรก ถ้าหมุนแรกเข้าหมุนต่อไปก็ต้องเข้าอ้ายฟาวไปแล้วหมุนแรก หมุนแล้วฉันฟาวไปแล้ว มาอีกแล้วมา มาต่อเลยจ้า ยังไงอะ ไอ้หุยเข้าอีกไหมอะเข้าอีกไหมอะ เฮ้ย มาดิ ขอนะ ขอหน่อย ไม่จอดอุ้ยกินแฮว กินแฮวเขาไหม เฮ้ย มันตุ้มตุ้มต่อมต่อม อุ้ย ไม่ได้นะคะ ไม่ได้เหลือ5หมุนสุดท้ายอุ้ยยังได้น้อยอยู่นะ แจกหน่อยมาก เอาครูลงมาเลยจ้ะ อะไรไหลต่อมาไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้ว จังหวะไม่ไหลต่อกันเลยอาเอมา เอามา ไอ้ หุยน้อยนะน้อยอยู่ยังไม่ได้เท่าทุนเลยเอา เกลือนะเกลืออยู่นะเวลานี้เกมนี้เกลืออยู่นะทุกคน ได้แค่216 บาทตานี้ ยังไม่ได้เท่าทุนเลยจ้า ขาดทุนจ้า เฮ้ยฉันจะร้อง ฉันจะร้องไห้ หมุนสุดท้ายแล้วโอ้ย โอ้โห วันนี้อาจจะไม่ใช่ดวงของเรานะทุกคน วันนี้มันไม่ใช่ดวงของเราจริงๆอ่ะโอ้ยขอหมุนนอกดู หมุนนอกกำลังไหลดีนะ มันไม่ใช่ดวงของเราจริงๆอ่ะ โอ้ยออโต้ไปเลย ไม่มีเรี่ยวแรงทำอะไรแล้ว ขาดทุนไป2,000โอ้โชดาวฉันเธอทำฉันเจ็บหนักอยู่นะ โชว์ดาวขาดทุนนะพี่ นี่ขนาดเล่น bet น้อยยังขาดทุนเลยนะ bet 10 bet 20เองอะ ไม่ได้เลยอ้าวได้60 บาท อะ จังหวะนี้มันต้องไหลต่อแล้วปะ เธอไม่แจกอะไรฉันเลยอะ เดี๋ยวจะกลับมาแก้แค้นอยู่นะเดี๋ยวจะกลับมาแก้แค้นในเวลาดึกๆทุกคน อาจจะไหลดึกๆตอนนี้เป็นเวลาเช้าอาจจะไม่ตื่น โอ้ย มีมาให้แค่เสียวเท่านั้นไม่ลงเลยฟรีเกมอะ ยังไม่มานะยังไม่มา อะไรก่อน มันขาดทุนเด้อสาวเกมนี้ขาดทุนยับเยินไม่เหลืออะไรให้ฉันเลยขาดทุนไป 2,000 โอ้ยฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้หน่อยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะหนูจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปต่อนะ อ่ะวันนี้หนูก็ขอแบบหยุดแค่นี้ก่อนละกันเพราะว่านางไม่ไหลเอาจริงๆไม่แจกไม่ไหลเลยเอาไว้เจอกันใหม่นะทุกคน